ถ้าคุณไหล่ห่อหลังค่อม ปวดตั้งแต่บ่าตึงมาถึงหัวหรือยืนบุคลิกภาพไม่ดีจะแก้ยังไงเดี๋ยววันนี้โค้ชจะมาช่วยหาคำตอบและแก้อาการนี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับผม Coach Dream นะครับเป็นเทรนเนอร์ประจำ Master Move นะครับเมื่อกี้ที่เกริ่นไปนะเรามักจะได้คุ้นๆกันว่ามันเป็นอาการของ Office Syndrome และ Office Syndrome เกิดจากอะไรใช่ไหมครับหลักๆเลยจะเกิดจากพฤติกรรมของตัวเราเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะการเล่นโทรศัพท์หรือการนั่งทำงานหน้าคอมนานๆนะครับนั่งเขียนงานออกกำลังกายก็ทำให้เกิดได้นะครับเพราะเราเน้นกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งมากเกินโดยเฉพาะผู้ชายที่โหอยากอกใหญ่นะครับเล่นแต่หน้าอกอย่างเดียวเลย ตัวนี้ก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อมันไม่สมดุล นะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือเกิดจากสรีระของเราตั้งแต่กำเนิดตัวนี้ก็อาจจะแก้ยากหน่อยต้องปรึกษาคุณหมอหรือว่านักกายภาพบำบัดนะครับตอนนี้เล่นโทรศัพท์แล้วทำงานหน้าคอมมันเป็นได้ยังไงผมทำให้ดูนะครับเวลาเล่นโทรศัพท์เห็นไหมครับเล่นโทรศัพท์เราต้องมีการก้มนะครับการก้มทำให้กล้ามเนื้อ บางมัดมันอ่อนแรงนะครับมันยืดยาวออกสังเกตไหมครับว่ากล้ามเนื้อตรงเนี้ยคอมันยื่นนะครับคอมันยื่นกล้ามเนื้อคอมันถูกยืดออกแล้วก็หลังนะครับหลังมันงุ้มหลังมันค่อมนะครับกล้ามเนื้อหลังมันถูกยืดออกและกล้ามเนื้อที่มันตึงล่ะนี่เลยหน้าอกนะครับหน้าอกตึง บ่าต้องคอยเกร็งตลอดนะครับกล้ามเนื้อบ่าเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมทำให้เราปวดหัวหรือปวดบ่านะครับเพราะกล้ามเนื้อบ่ามันจะเกาะนี่ถึงนี่เลยกะโหลกนะครับดังนั้นปวดบ่ามากๆอาจจะส่งผลให้ปวดหัวได้ด้วยสิ่งที่เราจะ ต้องแก้นะครับต้องแก้คือแก้จากพฤติกรรมของเราก่อนนะครับลดมัน เล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงหรือว่ามีการเบรกมากขึ้นนะครับทำงานก็มีการเบรกมีการเดินมีการยืดบริหารหน่อยแล้วก็ สร้างนะครับความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงเดี๋ยว2อย่างนี้โค้ชจะพาไป ทำนะครับพาไปสอนว่าเราจะยืดกล้ามเนื้ออะไรและเพิ่มตรงไหนนะครับกล้ามเนื้อหลังอ่ะเราจะเพิ่มตรงไหนหน้าอกที่ตึงอ่ะจะยืดยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเมื่อกี้โค้ชบอกว่า กล้ามเนื้อที่ตึงตัวนะครับมันจะมีบ่าเนาะเพราะเราต้องกดโทรศัพท์นะครับกดโทรศัพท์บ่ามันจะต้องเกร็งค้างนี้ตลอดมีหน้าอกนะครับเดี๋ยวโค้ชจะพายืดกล้ามเนื้อบ่าและคอก่อนนะครับว่าจะยืดยังไงเวลายืดนะครับให้เรานั่งทำงานหน้าคอมนั่งที่ไหนทำได้หมดเลยนะครับนั่งหลังตรงนะครับแตะไปที่ศีรษะนะครับอยากยืดข้างซ้ายเอามือขวาแตะ และยืดออกเบาๆให้พอรู้สึกตึงนะครับตึงบ่า ไม่ต้องเอาเจ็บนะครับค้างไว้ 20-30 วิก็ได้นี่คือยืดกล้ามเนื้อบ่านะครับอีกกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเขาเรียกว่า levator scapulae นะครับมันจะเป็นกล้ามเนื้อตรงคอตรงนี้นะครับคล้ายๆกันแต่แค่เราเพิ่มนะครับเราเพิ่มเราหันเราจะยืดซ้ายใช่ไหมครับเราหันไปขวา เอามือแตะเหมือนเดิม และกดลงเบาๆ ตอนนี้ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อคอนะครับต่อมาที่บ้านเราสามารถใช้กำแพงหรือว่าตรงขอบประตูได้โดยยกแขนขึ้นมายกท่อนแขนขึ้นมานะครับแนบไปกับกำแพงหรือขอบประตูนะครับศอกอยู่แนวเดียวกับหัวไหล่ดันไปข้างหน้านิดนึงนะครับออกแรงกดไปนิดนึงก้าวเท้า ที่อยู่ใกล้กับเสานะครับมาข้างหน้าพร้อมกับบิดสะโพกหน่อยนะครับเกร็งหน้าท้องให้รู้สึกว่าหน้าอกถูกยืดออกนะครับหายใจเข้าออกค้างไว้ 20-30 วิแล้วก็ สลับข้างเราได้ไป2อย่างแล้วนะครับยืดกล้ามเนื้อบ่าและกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับต่อมาเราจะไปสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อที่อ่อนแรงก็คือกล้ามเนื้อหลังของเรานะครับและมีกล้ามเนื้อคอนะกล้ามเนื้อคอที่มันถูกยืดออกมานะครับเดี๋ยวไปดูกันอีก2ท่าต่อมาเป็นท่าสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังนะครับหรือท่าที่ชื่อว่าโรนะครับคือการบีบสะบักเพราะกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงคือแถวสะบักใช่ไหมครับหลังมันถูกยืดออกคราวนี้ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับไม่มีอุปกรณ์เราสามารถใช้ผ้าขนหนูของเรานะครับ1ผืนนะครับแล้วก็หาเสาที่มันมั่นคงนะครับหรืออะไรที่มันสามารถให้เอาผ้าไปคล้องได้เนาะ วิธีเซตนะครับเราก็ยืนเท้ากว้างเท่าช่วงหัวไหล่เข้ามาใกล้ๆเสาหน่อยเนาะ ย่อพักขานิดนึงนะครับดึงศอกไปด้านหลังนะครับพยายามบีบสะบักเอาไว้ กดบ่าเกร็งหน้าท้องค้างเอาไว้สัก30วิก่อนก็ได้นะครับแบบเริ่มต้นให้ความรู้สึกไปที่สะบัก มือมันจะอยู่ประมาณช่วงสะดือของเรานะครับ หน้ามองตรง พอครบ30วิแล้วก็ปล่อยสัก3เซตก็ได้นะครับ3เซตก็ได้ 2-3 เซตเนาะและกล้ามเนื้ออีก1มัดที่เราควรจะต้องฝึกนะครับคือตัว neck flexor นะท่านี้เรียกว่าชินทักนะครับชินทักคือท่าเก็บเหนียงพูดง่ายๆท่าเก็บเหนียงนะครับคือยืนนะครับยืนปกติเลยเราลองใช้มือนะครับใช้มือ2นิ้วก็ได้2นิ้วแตะไปที่คางเรานะครับแล้วดันมันเข้า แล้วก็ปล่อย ทำเหมือนกันครับทำดึงผ้าเลยค้างเอาไว้ตัวนี้เป็นการฝึกตัว neck flexor นะครับกล้ามเนื้อคอให้มันแข็งแรงดึงคางกลับเข้าไปนะครับยังไงก็ลองเอาไปปรับทำไปใช้กันดูนะครับได้ยังไงมาบอกโค้ชด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ